แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะไปโชว์ความแบบยิงคมๆอ่ะเรียกผมว่าตาเหี่ยวหมีอ่ะวันเนี้ยของจริง นี่ไง โอ้โห เกือบโดนเพื่อนเฮ้ยโดนด้วย โดนเพื่อนด้วย เพื่อนบอก what the hell จานหมีใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นนะเพื่อน เฮียมดิรู้จริงอ่ะยิงแม่งเลยเฮ้ยเลือดดำ เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกมระดับตำนานอีกหนึ่งเกมที่มาเปิดแล้วนะครับในตอนนี้เลยกับ Gunbound นะฮะ เกม Turn Based Multiplayer ในตำนานขวัญใจเด็กหนวดยุค 2000 เลย 2000 ต้นๆ ประมาณ 2002 2003 เนี่ย น่าจะรู้จักเกมนี้กันนะฮะ ก็เป็นเกม Gunbound ที่เรียกว่าเกมคนดี อีกหนึ่งเกมที่ใครเล่นกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนรักแน่นอนนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยโหผมเล่นเกมนี้คือแบบเล่นกับเพื่อนนะ คือมีเพื่อน 4 คนนะ นั่งเล่น Gunbound <laughs> บอกเลยว่ายิงกันเองได้นะฮะ คือยิงกันเองเนี่ย ใครจับคู่ 2-2 เนี่ย จะตีกันตุยให้ได้
Yeah, boy.
วันนี้เนี่ยเขาก็มาเปิดในภาคของแชมเปี้ยนด้วยเป็น World Champion นะครับ ก็เป็นภาคคลาสสิกเลยของเกม Gunbound นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเกมนี้เนี่ยมีระบบที่ดีขึ้นด้วย จากที่ผมได้อ่านมาแล้วก็เสถียรมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไงนะ ผมว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยคงจะงงว่าเฮ้ยพี่เล่นเกมอะไรวะเนี่ยวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ดูนะว่าสมัยก่อนเนี่ยเกมยุคพี่เนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนี้คือมีเซิร์ฟเดียวนะก็คือเซิร์ฟนี้เลย full ด้วยคือคนเล่นเยอะมาก เกมนี้ในตอนนี้นะเพราะว่ามันเป็นเกมแบบคลาสสิกเนี่ยผู้เล่นแบบยุคเด็กหนวดก็คงจะเล่นกันเยอะนะ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะไปโชว์ความแบบยิงคมๆอ่ะเรียกผมว่าตาเหี่ยวหมีอ่ะวันเนี้ยของจริงโชว์ให้ทุกคนได้ดูไป ว่าใครเนี่ยมันคนดีโนหนึ่งของวงการ สไตล์ของเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องขึ้นไปขี่รถถัง โดยที่ระบบการต่อสู้เนี่ยจะมีการวัดแรงลมในการไอยิงไอลูกกลมๆที่เรียกว่าเป็นแบบเป็นกระสุนนะยิงไป และถ้าเราเนี่ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน มันจะเกิดเรียกว่า take damage กับ map นะครับทำให้ map เนี่ยมันแหว่งเพราะมันแหว่งเนี่ยมันมีโอกาสร่วงด้วยนะครับก็อยู่ที่กลยุทธ์ในการเล่นด้วยนะแต่ถ้ายิงโดนคนเนี่ยมันจะเกิด damage เลย แล้วก็เลือดลดด้วยเกมนี้มีเลือดด้วย แล้วก็มีระยะการเดินด้วย นอกจากวัดแรงลมแล้วอะนะแล้วก็เป็นเกมที่แบบเล่นขำๆมานะกับเพื่อน คือเพื่อนรักเพื่อนแบบยกนิ้วให้เลย ยกนิ้วโป้ง เรียกว่าเป็นเกมเน้นเอาสังคมนะ เกมนี้สังคมที่ดี
ไอ้สอง
โดยที่โหมดของเกมนี้เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่หลักๆอยู่ 4 โหมดนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้สูงสุดอยู่ที่ 8 คนในห้องเลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 1-1 ก็ได้ หรือว่าจะเป็น 2-2 3-3 หรือ 4-4 ก็ได้ ก็จัดทีมเล่นกับเพื่อนได้นะ โดยที่โหมดเนี่ยก็จะมีแบบโหมด Solo โหมด Solo นี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่เราเล่นเป็นทีมก็ได้หรือเล่นแบบ 1-1 ก็ได้นะครับ ก็คือแบบ 2 ทีมอะมาเจอกันง่ายๆนะครับก็คือโหมด Solo โหมด tag เราสามารถเลือกรถถังเนี่ยก็คือไอตัวละครของเราที่ไปสู้ PVP นี่แหละ เข้าไปด้วยกันอยู่ 2 คัน เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับว่าเราจะเล่นตัวไหนก็คือเป็นกลยุทธ์นิดนึงนะโหมดนี้สกอร์นะครับสกอร์ก็เป็นโหมดที่เราทำลายรถเนี่ยตามจำนวน สมมุติว่าตานั้นมี 3 สกอร์ก็คือถ้าทำลาย 3 ก่อนก็คือชนะเลย แล้วก็เป็นแบบทีมนะ โหมดที่ 4 เป็นโหมดของอัญมณีนะครับ โหมดนี้เนี่ยเมื่อเราทำลายเราก็จะได้แต้มตัวของอัญมณีมา ถ้าใครเก็บครบ 100 สกอร์ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นไปเลย ก็มีด้วยกันอยู่ 4 โหมดหลักๆนะครับ ในเกมนี้นะ และตรงเมนูข้างบนเนี่ยก็คือเมนูสำหรับเข้าห้องนะ เราสามารถสร้างห้องเองได้โดยการ create ที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ให้ดูนะครับ ก็สามารถสร้าง password หรือว่าชื่อห้องได้ หรือว่าถ้าใครแบบขี้เกียจสร้างห้องเนี่ยแล้วก็แบบไม่มีเพื่อนเล่นอย่างนี้นะไม่ต้องสร้างห้องก็ได้ เราก็ไปจอยแบบขาจรได้เลยนะก็เนี่ยเข้าไปว่าห้องที่ว่างมันคือมีห้องไหนก็เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีล่ะเราก็สามารถกดแบบกด refresh กดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ว่ามันจะมีห้องไหนว่างให้เราเข้าไปเล่นบ้างนะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเต็มนะทุกคนมันก็จะเต็มนะครับแล้วก็เกมนี้ผมว่าคนไทยเล่นเยอะนะฮะเพราะว่า มันสุดมันไงแต่ก่อนอะแล้วก็เกมนี้ก็ยังสามารถสร้างตัวละครแต่งตัวละครได้แต่ง skin ได้โดยกดที่เมนู Avatar Shop ข้างล่างเลยมันก็จะเป็น Avatar Shop ที่เราเนี่ยเอาตังค์ในเกมเนี่ยมาซื้อนะฮะเพื่อจะอัพตัวละครให้มันเก่งมากขึ้นได้นะจะมีแบบแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะมีเพิ่มเลือดมีเพิ่มเกราะอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ผมแบบผมโล่นๆนะเพราะว่าผมก็เพิ่งลองเข้ามาเล่นนะครับเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดนะเราก็แบบโล่นๆเลยนะเกมเพิ่งเปิดแบบไม่กี่อาทิตย์เองมั้งของบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะฮะนี่เลยเราสามารถทดลองแต่งได้ด้วยนะ อย่างนี้นะครับนี่เป็นไงโอ้โห อย่างเท่นี่นี่ก็เป็นเมนูของ Avatar Shop ก็คือตัวละครของเรานั่นแหละ ก็อ่ะไหนๆก็รอคนแล้วตอนนี้เนี่ยเราต้องเลือกตัวของรถถังก่อนว่าเราจะเล่นรถถังอะไรนะครับเราสามารถเลือกได้โดยการกดรถถังตรงนี้เลย ขอดูตัวของรถก่อนละกันซึ่งรถจะมีด้วยกันอยู่หลายคันมากๆเลยนะครับซึ่งแต่ละคันเนี่ยก็จะมี status ที่ต่างกันออกไปนะบางคันก็จะแบบโจมตีแรงป้องกันน้อยแล้วก็ movement ได้ค่อนข้างดีนะครับบางคันก็แบบมีความถึกอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าผมจะเลือกเป็นคันนี้แล้วกันเพราะด่านนี้เขาแบบเขานิยมใช้คันนี้กันไงไอตัวของเมตาไมเนี่ยก็จะขุดยับยับไอตัวของอดูก้าเนี่ยมันสามารถขุดได้เนาะ แล้วก็ item เนี่ยก็ใช้ไปได้ด้วยนะครับก็จะมีแบบผมจะใส่เป็นตัวของนี่ไปเลยเพราะว่าผมมีแค่นี้ไง คือมีอาวุธแค่นี้นะครับก็เป็นการ double damage แล้วก็มี2ช็อตนะมาเริ่มนะครับเป็นสกอร์ 4-4 นะ มาดูความคมแบบคมเฉียบไงของ Mheenoi Gamer กันดีกว่าวันนี้นี่เราอยู่ตรงนี้นะครับใน map เขาก็จะบอกกันนะระหว่างรอเพื่อนมาโหลดนะครับก็จะบอกว่าเอ้ยโอ้โหแต่ผมอยู่ตรงกลางเลยเหรอตรงกลางนี่คือแบบโอ้โห โดนคุกวงในยับยับเลยนะตรงกลางเนี่ย อ้าวเรียบร้อยเหมือนเมื่อกี้ใครออกไปคนหนึ่งวันหน้า <laughs> เนี่ยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรง interface ตรงนี้เลยก็จะมีทั้ง turn เราก็คือทางซ้ายแล้วก็มี weapon ก็คือมี3อันจะเป็นแบบโจมตีเนาะ2สล็อตนะครับแล้วก็ ulti 1สล็อต SS นี่คือ ulti นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของนะครับส่วน drag กับ slide อันนี้ก็เป็นในส่วนของการปรับนะว่าเราแบบว่าจะใช้คีย์บอร์ดหรือเมาส์นะตอนนี้ผมปรับเป็น drag อยู่นะครับก็สามารถเลื่อนได้นะครับเนี่ย movement ได้เลยนี่นะฮะ movement ได้แล้วก็ใช้เมาส์ในการคลิกแล้วก็เลื่อนได้ว่าจะแบบจะกะความแรงเท่าไหร่นะครับเลื่อนแบบใช้เมาส์เลื่อนนะกดคลิกซ้ายค้างไว้นะแล้วก็ปล่อยไปนี่ไงโอ้โหเกือบโดนเพื่อนเฮ้ยโดนด้วยโดนเพื่อนด้วยเพื่อนบอก what the hell จานหมี
แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะไปโชว์ความแบบยิงคมๆอ่ะ
กูถามมึงจริงๆนะ
ยิงอะไรครับเนี่ยแต่นี่คือโดนลุม 4-3 นะเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นโอ้ยโดนเต็มๆเลย เฮ้ยเพื่อนขอโทษ คือ เมื่อกี้แบบว่ากำลังสอนอยู่แล้วก็เราสามารถแบบกะระยะได้ด้วยว่า turn ที่แล้วเนี่ยเราเล่นแบบความแรงเท่าไหนนะก็กะได้นะตรงนี้เลยนะครับเผื่อแบบอยากจะวัดไงว่า เราแรงประมาณเนี้ยจะโดนหรือเปล่า นะก็จะประมาณนั้นเลยนะครับส่วนไอ้ลาสตรงนี้ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าความแรงของ turn ที่แล้วอะนะ แล้วก็กะแรงลมด้วยนะแรงลมโอ้ใจเย็นนะเพื่อนยังไม่ได้เล่นเลยใจเย็นดีแรงลมอยู่ที่4นะครับแล้วก็ไปทางนั้นเนาะตอนนี้ก็แบบว่าคือ รถไหม้เนี่ยต้องกะแรงๆหน่อยแล้วกันอ่ะเนี่ยประมาณนี้แล้วกันอ่ะ ไป นี่โอ้โหเต็มหัวไปไง โดนเต็มหัวไงหลอยไง เดี๋ยวก่อนดิ คือสอนอยู่ไงแล้วก็เมื่อกี้คือเป็นการกดนะเราสามารถกดแบบว่า1กับ2ได้ก็คือเป็น skill ที่ผมบอกไปอะเนาะเราก็อ่ะลองกดเป็น2ดูแล้วกันนะครับ2ก็เป็นอีก skill หนึ่งเมื่อกี้คือเป็นการแบบยิงหลอยทีละนัดนะเฮ้ยแต่เพื่อนมันไม่อ่อนข้อเลยว่ะเฮ้ย เพื่อนใจเย็นนะ ยิงไปก่อนเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ ยิงคนอื่นไปก่อน <laughs> โอ้ มาเราเปลี่ยนเป็นสล็อตที่2แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสล็อตที่2เนี่ยมันจะยิงเป็นยังไงบ้างอะเนาะก็อ่ะอย่าลืมตัวขยับด้วยตัวแมงมุมตัวนี้มันจะยิงทางตูดนะก็คือเนี่ย ขยับไปเอาใหม่นะครับแล้วก็ยิง เปี้ยง ตีละสล็อตที่2ก็จะออก3นัดแต่ว่า turn ในการยิงมันก็จะช้ากว่าสล็อตที่1สล็อตที่1จะไปไวกว่านะ ยิงหลอยไกลเลยเว้ยอีกฝ่ายเหมือนกับว่าเขาพยายามแบบยิงยัดตัวนี้นะโอเค เพื่อนบอกว่าหมอนี่ ยิงยัดคือแบบจะตุยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนอีกฝั่งเพื่อนนั่นแหละ ยิงไป เรียบร้อยเนี่ยเก็บไป1 kill นะก็ยิงต่อจากที่ผมยิงเมื่อกี้อะนะ ผมพยายามยิงตัวไกลๆที่เลือดมันเต็มก่อนนะเพราะว่าเพื่อนมันจะได้ยิงได้แล้วพอแบบเลี้ยงเลือดไอตัวเหลือน้อยไว้มันจะได้รวบ แล้วกูเตกเรียบร้อย เลือดไอ้ข้างๆมันเหลือหน่อยหนึ่งเองหล่อยมันดีน่า คือเพื่อนเราก็ใกล้ตุยไอคนเนี้ยปิดได้เลยปะผมว่าปิดได้เลยนะได้ไหมไม่โดนโอ้โห
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
ยังไม่ตุย <laughs> เกือบตุย โอ้แต่ว่าเพื่อนไม่รอดอะดิเรียบร้อย เรียบร้อยจีจี คือแบบว่ายังไม่นั่นเลย เฮ้ยจบแล้วเหรอ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ดิเพื่อน
Few moments later.
แล้วคือดูผมจุดเกิดดิ โอ้โหโดนนะดิอย่างงี้ ใครเห็นก็ว่าตุยอะดิโดนอย่างเงี้ยดูดิดูจุดเกิดผมดิเพื่อนเริ่มก่อนเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น นี่ละกัน skill 2นะก็คือ skill ที่ยิงออกไป3นัดอะนะ มาโอ้โห เพื่อนแบบว่าเอา skill 1ยิงเลยนะ <laughs> เอาแล้วไง โดนแล้วไงจันหมี โดนคมๆเลยดิ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นนะเพื่อน <laughs> ยิง ไอ้10นี่ ไอ้10นี่งงเว้ยไอ้ตัวที่มันยิงเพื่อนไอ้อาเธอร์มันยิง โอเคถึงเกินตัวแล้ว นี่เขาเรียกว่าระยะเผาขนนะเนี่ย นี่เลยนะพี่ นี่ยิงระยะเผาขนเลยเพื่อนโดน ยิงมายิงกลับไม่โกง บาตายิงมาที่หลอดละโลโดนนะฮะเกือบตุยแล้วก็นี่ซ้ำอิสระซ้ำไปเลยเรียบร้อยนะครับตุยเย่นะครับ และตัวของ10ก็ยิงผมมาแน่นอนยิงมาต่อโหคือแบบ คือมัน turn มันเยอะจังอะพ่อหนุ่ม turn มันไหลเข้ามาแบบว่ายิงได้2 turn เลยเหรอผมยิงฟรีตัว2 turn เลยเหรอเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยแล้วยิงไงอ่ะเรียบร้อยทีนี้โดนขังไง ยิงไม่ได้อะดิติดรูอะดิเพื่อน เฮ้ยติดรูจริงอ่ะยิงแม่งเลยเฮ้ยเลือดดำ เลือดดำอีกแล้ว คือแบบโถเกมนี้ก็ยังเลือดดำเหรอเอาดีนะเกมมันจะเลือดดำทุกเกมไม่ได้นะเฮ้ยดูดิมันเลือดดำนะอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วยังไงคนนี้ อาเธอร์คุง <laughs> เอาดีๆยิงเพื่อนตัวเองเปล่าเอาดีๆนะ อาเธอร์ยิง10โชว์ดิแต่ว่าหลอดลาโล่มาแล้ว โอ้โหแล้วคือเกิดตรงนี้ด้วย ผมนี่คือโดนดิคือผมเก่งเกินไงผมก็รู้ผมแบบผมเก่งเกินอะไรเงี้ย เพื่อนก็เลยแบบว่าเกมมาให้ spawn ตรงนี้ไงคือมันเก่งเกินไงต้องลุม3อ่ะดูดิจานหมีแบบโหดจัดต้องลุม3อ่ะหมีม้อยอ่ะ มาอีกฝ่าย เนี่ย turn ของอาเธอร์แล้วเนี่ยดูจากตัวของชิปลิสทางซ้ายนะฮะ ก็เป็น turn อาเธอร์อาเธอร์ยิงดิอาเธอร์ไม่ยิงเลยไงคืออาเธอร์นิ่งเลยไง AFK หรอแต่ไม่รู้นะอาเธอร์ยิงเพื่อนไปแล้วนะไม่ใช่ AFK นะแต่ว่าตัวข้างๆมันจะตุยเลยวะดิซ้ำมันดิซ้ำมันดิ เฮ้ยแล้วอาเธอร์ไปไหนอะอาเธอร์ เฮ้ยอาเธอร์ไปไหนอะอาเธอร์ออกเกมเหรออาเธอร์ออกเกมไปเฉยนะเมื่อกี้นะ ยิงเพื่อนปุ๊บออกเกมแต่ว่าคนนี้เขาแบบเขาเดินแล้ววะดิคือผมติดตอนนี้ผมติดรูไงตอนนี้แบบว่ารูเยอะอะตอนเนี้ยคือยิงใครไม่โดนเลยดิต้องขุดรูอะนะก็ต้องฝากความหวังไว้ที่เพื่อนแล้วว่าอย่างนี้มาโคยิงมานะครับแต่เกือบตุยเหมือนกันเลือดดำเหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ยเอายังไงล่ะทีนี้ <laughs> ไม่ได้อะดิ อ่ะอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราใช้ skill นะครับแล้วก็ กดมา ผมว่ามันต้องมาแล้วต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ว
แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะไปโชว์ความแบบยิงคมๆอ่ะ
<laughs> ขอร้องล่ะ คือมันแบบมันอยู่ตรงนี้อ่ะเพื่อน มันอยู่ในรูไง อ่ะไอ้ก้ายิงมาโคตุเย่นะครับ นะอิสระก็ยิงมา อิสระไหนวะ คือแบบว่าชื่ออิสระไอ้นี่ผมค่อนข้างเสียเปรียบมากนะไอ้หลอดที่มันยิงดูดิมันหลอยเลยนะเนี่ย ก็คือเกมนี้ใครอยู่ที่ต่ำกว่าค่อนข้างลำบากนะแล้วก็โดน double damage เรียบร้อยนะครับตุยนะครับแล้วก็ลงมาใน4 turn นะ ดูจากข้างบนนะครับเนี่ยเห็นไหม พอแบบว่าขึ้นอยู่บนอากาศคือตุยเย่ไปแล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าเกมจะจบเลยหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ตุยไปเยอะแล้วไง อีกฝ่าย ต้องยื้ออ่ะก็คือต้องยื้ออ่ะ โอเคมาแล้วมาโคเกิดแล้วผมจะเกิดใน turn ต่อไปนะครับ นี่มาแล้วหมีม้อยมาแล้ว ถึงเวลาแล้วอ่ะไอ้10นี่มันเหิมเกิมเดี๋ยวผมจะแบบลากคมๆไกลๆดีกว่าไหม ยังไงสิเพื่อนไอ้เนฟบาต้ายังไงโดนไหมคนนี้ค่อยๆหลอยค่อยๆหยอดก็ได้นะครับโอเคไอ้หลอดนี่เดี๋ยวต้องโดนผมนะ คือเมื่อกี้มันเอาใหญ่แล้วนะตีมันยิงไม่โดนด้วยไงอิสระยิงต่อปิ้ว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  มันต้องอย่างนั้นเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น นั่นแหละยิงมันยิงมันนั่นแหละครับผม แต่ผมค่อนข้าง turn นานอยู่นะกว่าจะถึงอะเนาะแต่ผมจะถึงปะคิดว่าผมถึงปะยิงตรงเนี้ยแบบแม่นๆเลยปะจานหมี ยิงแม่นๆเลยปะ ยิงแม่นๆโชว์ดิ เขา double damage อีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแบบยิงแม่นๆเลยนะ โอ้ไกลอยู่เนี่ย ถึงปะ
Nope.
23โอ้แต่ว่าลมมันตีกลับอย่างงี้วะไม่ได้แล้วอย่างงี้ ต้องยิงแบบใกล้ๆ โอ้ไกลเกินโดนไป116คือมันไกลเกินอะตรงนั้นอะลมมันเหมือนย้อนสอนมานะ มาฮะเพื่อนก็โดนยับ เราจะเก็บ double damage ไว้ใช้ เนี่ยตอนแบบว่าร้อยไอตัวนั้นมันแบบใกล้ตุยก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนไอคนนั้นนะไอคนข้างๆผมเนี่ยจะยิงได้หรือเปล่านะครับกับตัวของหลอดนะถ้ายิงหลอดได้ผมใช้ double damage ยิงก็น่าจบแล้วนะ มา เรียบร้อยคนนั้นเขายิงตุยเย่ไปเลยนะครับก็ GG และก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมมาแนะนำกันก่อนนะครับเกมนี้ก็มีกิจกรรมอีเวนต์เหมือนกันนะเผื่อบางคนแบบเล่นตามแล้วไม่รู้ว่ากิจกรรมมันอยู่ตรงไหนเนี่ยก็เข้ามาที่เว็บ Official เลยนะครับนี่เลยแล้วก็ login ID ให้เรียบร้อยนะซึ่งในกิจกรรมของ Gunbound เกมนี้เนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่3กิจกรรมในตอนนี้นะครับก็ใช้ scroll เมาส์เนี่ยเลื่อนมาเป็น Special Event 3กิจกรรมอันนี้เลยนะกิจกรรมแรกเนี่ยก็คืออันนี้เป็นการ login รับของตกแต่งอวตารฟรีเลยนะครับนี่เลย ขอแค่เรา login เนี่ยก็ได้ตัวของตกแต่งฟรีแล้วนะกิจกรรมที่2เนี่ยเป็นกิจกรรมกาชานะเรียกว่าเป็นกาชาเลยดีกว่าของเกมนี้นะครับนี่เลยเราสามารถเปิดกาชาเพื่อลุ้นรับไอตัวของ skin limited ได้นะก็จะมีตามนี้เนาะแต่ว่าผมไม่มีไงแล้วก็เราสามารถซื้อไอตรงเนี้ยไอตัว key เนี่ยเพิ่มได้จากการกดทางขวาเลยนี่เลยตามนี้นะครับก็เป็น Avatar Shop นะซึ่ง Avatar Shop เนี่ยมันก็จะมีให้เราซื้อแบบเป็น cash ก็อันนี้คือเติมเงินถ้าใครแบบขี้เกียจเก็บไอตัวเหรียญทองในเกมอ่ะก็สามารถเอาเงินจริงเนี่ยมาซื้อได้นะครับส่วนเมนูที่3ก็เมื่อกี้เข้าไปให้ดูแล้วก็คือ Avatar Shop นะครับนี่เลยก็อย่างนี้นะฮะซึ่งตู้กาชาในเกมนี้มันก็จะเปลี่ยนนะมันไม่ได้อยู่แบบเป็นตู้นี้ถาวรนะไอที่เราใช้แบบเติมเปิดกาชาตู้เนี้ย คือเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนนะครับก็ใครที่หา skin อะไรก็เข้ามาดูบ่อยๆแล้วกันเนาะอ่ะนะครับผมนี่ก็เป็นอีเวนต์ทั้ง3อย่างของเกมนี้แล้วก็ในหน้าเว็บไซต์ Official เนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของรถถังด้วยนะครับเป็นรถถังทั้งหมดในเกมนะตอนนี้มาอ่าน skill หรือว่ามาดู status ก่อนได้ก่อนที่เราจะไปเล่นในเกมได้ว่าไอแต่ละตัวเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์หรือว่า status เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีรูปประกอบเป็นวิดีโอให้ดูด้วยอย่างนี้นะครับเนี่ยคือแบบมีทุกตัวนะแล้วก็มีคลิป skill preview ทุกตัวด้วยเดี๋ยวในคลิปหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาแนะนำดีกว่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาเดี๋ยวมาแนะนำว่าผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เริ่มต้นเนี่ยควรใช้รถอะไรง่ายที่สุดแล้วกันนะเดี๋ยวขอตัวไปหาข้อมูลก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไป20 ปีที่แล้วเนี่ยผมว่าข้อมูลไม่น่าจะตรงแล้วมันนานมากแหละนะฮะอ่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของรถถังของเกมนะครับแล้วก็ข้อมูลแล้วก็อีเวนต์แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะแจก skin ฟรีแล้วกันก็ไปกรอกคูปองกันเลยนะครับนี่มาที่ Member นะจากเมนูนะ Member ตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็มาที่กรอกโค้ดตรงนี้เลยนะครับตรงเมนูที่2นะกรอกโค้ดนะ แล้วก็กรอกโค้ดอันนี้ไปนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ข้างล่างเหมือนกันทุกคนก็ถ้าใครจะเล่นเนี่ยก็ก๊อปโค้ดมากรอกในเว็บนี้ก่อนได้ login ไว้ด้วยมันจะได้ในส่วนของ Cute Duck ไอ Cute Duck เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็น skin ดีกว่านะเป็น skin พอกรอกโค้ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่ตัวของ Avatar Shop เลยแล้วก็จะอยู่ที่ EX Item นะครับก็นี่เลยนะ Cute Duck นะก็กดใส่ไปนี่โอ้โห น่ารักมากเลยครับเป็นแม่เป็ดกับลูกเป็ดทั้ง5ตัวดูดิน่ารักจริงนะฮะไหนแบบหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเราขอไปสุ่มดูสักห้องหนึ่งซิแต่ไม่เล่นนะ ไปสุ่มดูหน่อย ก็จะเป็นกรอบอย่างนี้นี่นะครับก็มีแบบทำให้ผู้เล่นมันมีอะไรไง จากโอ้โหแล้วดูเพื่อนคือแบบทำให้มีผู้เล่นมันมีอะไรมากขึ้นนะครับนี่ก็คือ Gunbound นะฮะใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมแล้วกันนะตามสไตล์รีวิวเกมนะผมเชื่อเลยว่าใครที่เป็นผู้เล่นแบบสมัยก่อนๆเนี่ยยุคแบบยุคผมยุค 2000 ต้นๆเนี่ย ผมคิดว่าคงจะผ่านตาผ่านหูผ่านจมูกผ่านปากกันมาบ้างแหละกับเกม Gunbound นะมันคล้ายๆเดิมมันเหมือนเดิมเลยแหละผมว่ามันเหมือนเดิมเลยแหละนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่า20 ปีที่แล้วเนี่ย interface มันเป็นยังไงนะฮะหรือว่าแบบ วิธีการเล่นมันเป็นไงแต่ผมว่ามันเหมือนเดิมนะมันก็คือ Gunbound ตอนนั้นเลยนะฮะถือว่าได้ย้อนวันวานของเกมสมัยก่อนที่เกมมันปิดไปแล้วเราไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาเปิดใหม่ให้เราแบบได้มี feeling ตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะผมว่ามันโอเคเลยนะ ใครที่ชอบเนี่ยก็กดไลค์นะกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเป็นเกมไหนก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะเราไว้เจอกันในคลิปหน้ากับ Gunbound สวัสดีครับผม
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし。